ค่ะโค้ชแมนคะสำหรับคำถามนะคะวันนี้นะคะจากทางบ้านนะคะคือคำถามว่าการนับแป้งนะคะง่ายๆเลยนะคะเราควรนับกันอย่างไรคะ
การนับแป้งใช่ไหมครับแป้งอันนี้หมายถึงตลับแป้งเติมหน้าหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่ค่ะแป้งคาร์โบไฮเดรตที่เรากินกันทุกวันค่ะ
อ๋อ โอเคครับ สำหรับแป้งคาร์โบไฮเดรตที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้นะฮะหลักๆแล้วเนี่ยมันก็น่าจะมีเป็นพวกเป็นข้าวสวยข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับขนมปัง
อืมค่ะใช่
เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นบะหมี่
อืม
อะไรพวกเนี้ย
มันฟักทองอย่างนี้ได้ไหมคะ
ใช่อันนี้ก็ได้เหมือนกัน
อ่า โอเค
นะครับก็ทีเนี้ย นะการนับง่ายๆนะครับผมก็คือเราต้องรู้ก่อนว่า แป้งแต่ละอันแต่ละอย่างเนี่ยนะครับในปริมาณ100กรัมเนี่ยมันให้คาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นั่นเอง
อื
นะครับอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะฮะ
มค่ะ โอเค
จากนั้นเนี่ยเราก็มาดูว่าเราต้องกินเป็นปริมาณ กี่ร้อยกรัมเท่าไหร่ต่อวันนั่นเอง
อืม
นะครับผมอย่างถ้าเกิดว่าเป็นพวกข้าวนะครับตระกูลข้าวใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นข้าวขาวนะครับข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับพวกเนี้ยในปริมาณน้ำหนักตอนสุกแล้วนะแล้วกันเนาะตอนสุกแล้วนะครับ100กรัมเนี่ยก็จะมีคาร์โบไฮเดรตนะครับผมปัดขึ้นให้เป็นเลขกลมๆจะง่ายๆนะครับอยู่ที่ประมาณ30กรัมนะครับอยู่ที่ประมาณ30กรัมจะง่ายๆเนาะ
อืม ได้อืม 100 กรัมคือ30กรัม
ใช่ครับจะแบบง่ายๆ
อืม อ่าค่ะ
นะครับผม ดังนั้นนะครับก็ดูเราก็มาดูว่าใน1วันนะฮะเราควรต้องกินคาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ปริมาณเท่าไหร่ต่อวัน นะครับจากที่เราเคยคำนวณกันมาเนาะสมมุติว่าถ้าตัวผมนะครับจำเป็นต้องกินคาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ประมาณวันละสมมตินะ210กรัม
อืมค่ะ อืม
นะครับเราก็เอา210เนี่ยไปหารด้วย30ใช่ไหมก็เท่ากับ7นะครับก็จะเป็นต้องกินข้าวทั้งหมด700กรัมนั่นเองนะครับถึงจะได้คาร์โบไฮเดรตครบ210กรัม
อืม
นะครับหรืออย่างอริสคิดว่าเราควรต้องตัวเองต้องกินคาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่ต่อวันดีครับ
ตอนนี้นะคะก็คือน้ำหนักอยู่ที่52ค่ะ
52นะครับงั้นผมกะคร่าวๆให้ว่าอย่างอริสเนี่ยเราควรต้องกินคาร์โบไฮเดรตประมาณสัก150กรัมต่อวันนะฮะซึ่ง150เอาไปหารด้วย30ก็เท่ากับ 5ใช่ไหมก็ตีเป็น500แปลว่าอริสเนี่ยต้องกินข้าวนะครับข้าวสวยนะทั้งหมด500กรัมต่อวันนั่นเองนะครับผม
อืม อืม ใน500กรัมอันนี้หมายถึงพื้นฐานที่เราควรกินต่อวันถูกต้องไหมคะอันนี้สำหรับเราต้องการที่จะลดไขมันไหมคะหรือว่าเราต้องการ
ใช่ ใช่ครับ
แบบว่าเพิ่มน้ำหนักหรือว่าเราต้องการที่แบบว่า maintain ไว้คะ
อืม
ในปริมาณคาร์โบไฮเดรตเท่านี้
ที่จริงแล้วนะครับปริมาณคาร์โบไฮเดรตเนี่ยอันเนี้ยจะไม่ได้มีสูตรตายตัวกำหนดตายตัวว่าเราควรกินเท่าไหร่ต่อวันเนาะมันจะขึ้นอยู่กับ
อืม
เป้าหมายนะครับว่าเราต้องการที่จะลดไขมันเพิ่มกล้ามเนื้อหรือว่า
อืม
maintain นะครับแล้วเราก็ต้องมาดูที่กิจกรรมของเราด้วยนะครับว่าเราเป็นคนที่กิจกรรมระหว่างวันเป็นยังไงนะครับออกกำลังกายเยอะไหม
ค่ะ
เดินเคลื่อนไหวร่างกายเยอะหรือเปล่านะครับแล้วก็ออกกำลังกายมีความหนักเข้มข้นแค่ไหนด้วยนะครับก็จะทำการตีออกมาได้ว่าเราควรเนี่ยกินคาร์โบไฮเดรตเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ต่อวันดี
อืม ค่ะ
นะครับถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยขยับร่างกายนะครับออกกำลังกายไม่ได้หนักมาก
อื ม อืม
นะครับแล้วก็นั่งทั้งวัน นะครับปริมาณของคาร์โบไฮเดรตเนี่ยอาจจะต่ำหน่อย นะครับถ้าเกิดว่าต้องการที่จะลดไขมันนะ
น้อยหน่อยโอเค
แต่ว่าถ้าเป็นคนที่ออกกำลังกายหนักเข้มข้นเป็นประจำสม่ำเสมอ นะครับทำงานก็เดินทั้งวันนะครับใช้แรงเยอะนะฮะปริมาณของคาร์โบไฮเดรตเนี่ยก็อาจจะตีขึ้นให้สูงกว่านั้นได้นะครับ
อ่าโอเคโอเคได้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นการนับแป้งคาร์โบไฮเดรตนะคะแบบวิธีง่ายๆนะคะก็คือสรุปว่า100กรัมเนี่ยเราจะนับอยู่ที่ประมาณคร่าวๆคือ30กรัม
อืม อืมใช่
นะคะหลังจากนั้นเราก็ต้องมาดูน้ำหนักตัวของเราอีกแล้วก็กิจกรรมทางกายที่เราใช้แต่ละวันถูกต้องไหมคะ
อืมใช่ครับ
โอเคได้ค่ะงั้นขอบคุณสำหรับคำตอบวันนี้นะคะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในรอบหน้าค่ะสวัสดีค่ะ